และตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ใหม่ กับการผจญภัยของโจรสลัดดุกดิกผู้กล้าหาญ และนี่ก็คือเกม Pixel Piracy โอเคฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> ผมก็ผมแน็กนะใน MustacheTv นะฮะ กับโจรสลัดที่ชื่อว่า สมชายซดเหล้านะฮะ โอเคก็มาเป็นเกมอินดี้เกมนึงนะฮะ ซึ่งจะเป็นการเล่นซีรีส์ใหม่นะฮะของเกมนี้ เราจะมาเริ่มกันเลย ซึ่งผมได้เล่นไป tutorial ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มกันแบบในโหมด endless mode หรือโหมดเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งจะเป็นซีรีส์ที่จะจบใน part ที่ 10 นะครับผม โอเค เราจะมาสร้างเรือก่อนโดยการกด escape แล้วไปที่ ship setup เขาจะให้บล็อกในการต่อเรือ มาตอนเริ่มก่อนนะ เราก็ต่อเรือหน้าตาห่วยๆไปก่อนนะตอนนี้ ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ หน้าเรือ หลังเรืออย่างนี้นะฮะ โอเค เป็นเรือที่ดูดีพอสมควรเลยนะฮะ ตรงไหนวะ แล้วก็จะเอารั้ว6อันนี้ไปไว้ข้างในอย่างนี้นะฮะ มีแตงโมอยู่2กอง โอเคฮะ นี่คือเรือของเราในตอนนี้นะ มาถึงแล้วก็กดออกผจญภัยกันเลย ไปแล้วชึบ ในเมื่อเราขึ้นเรือมาเกมนี้เป็นเกมโจรสลัดที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ กับโจรสลัดดุกดิกตัวนี้นะฮะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสมชายสดเล่านะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย จะไปที่ World Map และเดินออกการเดินทางล่องเรือไปที่มหาสมุทร โดยที่เราจะเลือกไปที่ไหนก่อนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะฮะ ตรงสัญลักษณ์ตัว C ซึ่งย่อมาจากคำว่ากัปตันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด เครื่องจับเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคฮะ เราก็จะไปหา อันนี้จะเป็นเกาะนะฮะ ซึ่งเกาะก็จะเป็นเกาะที่จะมีของอยู่นั่นเอง แต่เราจะไปที่เรือโจรสลัดลำเล็กก่อนนะ ซึ่งค่า Danger อยู่ที่1 ไปกันเลย วู้ฮู้ นะฮะ เราก็กดนี้แล้วก็ Sail to Destination จะเกิดการล่องเรือนะฮะ เซฟเกมทุกครั้งที่เซฟได้ ซึ่งเกมนี้ผมชอบมากเลยคืออย่างนี้ฮะ ระหว่างล่องเรือก็จะมีการฉากระหว่างเราล่องเรืออย่างนี้ไปด้วยนะ แล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้นี้ สามารถตกปลาได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ 99% เรียบร้อย กัปตัน ตอนนี้เราเจอศัตรูจะทำไงดี สู้แม่ง โอเค ไปจัดการมันเลย ตอนนี้เราก็เจอเรือของศัตรูแล้วนะฮะ ซึ่งหน้าตามันยังดูดีกว่าเราเลยเรือมันเนี่ย ไปกันเลยนะจุ๊บ เงียบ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 สู้มันก็ทำการแค่นี้นะ ใช้แค่การคลิกเมาส์ในเกมนี้ เอ้ย มันตีเราแล้ว มันฆ่าเราแล้ว อ๋อ เอ้ย มันตายแต่เริ่มอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god แน่เราก็ทำการกด R ในโหลดก่อนที่เราจะมาที่เรือนี้กันนะ ก็จะทำการโหลด มากันเลย ชิง โอเค ซึ่งเราจะมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ เราจะลองเปลี่ยน ไปที่อย่างอื่นที่ไม่ใช่เรือโจรสลัดลำนี้กัน ซึ่งอาจจะเป็นเกาะที่ชื่อว่าเกาะลิน เกาะลิน ไปกันเลย save ทุกครั้งที่ save ได้ ตึงตึงเกมที่ภาพไม่สวยแต่ผมน่าจะสนุกเกมเป็นเกมที่สนุกพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมฮะ ถึงแล้ว เกาะหลิน ซึ่งเราก็มาเช็คกันก่อนว่ามีอะไรในนี้บ้าง มีแคมป์ไฟ เชส แล้วก็ชนเผ่าหนึ่งคนนะฮะ ชาวเกาะก็ไปกันเลย ไม่กลัว จุ๊บติ๊กติ๊กตุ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 ๊กติ๊กไปแล้ว และข้าคือโจรสลัดดุกดิก จะขอยึดเกาะนี่ ในนามของสมชายซดเหล้าเฮ้ย ไปกันแล้วตอนนี้ชนเผ่าเห็นเราแล้วครับ เขาเริ่ม หน้ากลายเป็นสีแดงและเริ่มมาโจมตีเราแล้วนะฮะ skeleton golem เลือดเยอะกว่าเราอีกนะฮะ โอเค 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 เอื้อตายอีกแล้ว แพ้แม่งทุกอย่างนะตั้งแต่เริ่ม เฮ้ย <laughs> โอเค หลังจากที่แพ้มา2รอบผมได้ตัดสินใจที่จะกลับเข้าเมืองก่อนนะฮะ เพื่อที่จะไปหาอะไร ซื้อก่อนที่จะได้ออกไปข้างนอกกันนะฮะ มาดูกันเลยว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง ตังค์มีอยู่600นะฮะ เย่ ซึ่งเราสามารถซื้อเพื่อนได้นะในนี้นะฮะ จะเป็นคนพวกโจรสลัดเป็น tavern หรือจุดนัดพบมันเองนะฮะ เราจะสามารถเข้ามาข้างในได้นะ เพื่อซื้อจ้างคนที่ออกเดินทางไปกับเรานะ อย่างนี้นะ พวกนี้ราคา 400 300 แล้วแต่ความสามารถนะ ซึ่งจะมีราค่าโมราลี่คือความซื่อสัตย์อยู่นะ ถ้าลดลงเยอะ เขาจะทรยศเราโดยการฆ่าเรา อันนี้จะเป็นร้านขายอาวุธหรือเปล่า แน่นอนนะร้านขายอาวุธ ซึ่งเรามีอาวุธที่ ดีกว่าอยู่แล้วจากที่เห็นนะฮะ เป็นนี่นะ Falcon Blade Damage 3นะฮะ Falcon นะ Falcon เรามาดูที่อาหารกัน อาหารเราก็มีแล้วบนเรือเป็นแตงโม แตงโมนะฮะ โอ้ยขอโทษ มาดูกันเลยว่าที่นี่คืออะไร เป็น skill นะฮะ ซึ่งแน่นอนเราจะซื้อ cleaning ก่อนเลย ในการทำความสะอาดได้นะฮะ แล้วก็จะเป็น อะไรดีเอ่ย Teach how to repair ship ไม่เอานะฮะ แค่นี้อาจจะพอสู้ได้แล้ว เราจะจ้างเพื่อนเพิ่มกันนะฮะ เพื่อที่จะสามารถสู้กับคนอื่นได้ ตอนนี้ความมืดใกล้เข้ามา พระจันทร์ได้ขึ้นแล้วนะฮะ เราโอ้โห ขวดเหล้ากระจาย Enemy treasure นะฮะ เราจะมาทำการจ้างเพื่อนไปคนหนึ่งนะ เพื่อที่จะไปสู้ แน่นอนเขาก็คือ ทรอยลิก เคยเป็น Mercenary มาก่อนนะฮะ แล้วก็โรแลนด์โคเกล White being a street sweeper by trade ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้กริฟฟอนเฮนสเลนะฮะ มีค่า 28 นะฮะ ซึ่งอ่อนพอสมควรเลย แต่ตังที่เราพอซื้อได้และเก่งที่สุดนั่นก็คือนี่ฮะ หลุยส์เดย์นะฮะ หลุยส์เดวี่ โอ้โห ชื่อ เคยเป็นนักร้องมาก่อนนะฮะ stat 80 ซึ่งเราต้องการ Mercenary stat 81 นะฮะ หรือว่า stat 120 116 ดี เราจะเอาใครดี คน stat เยอะยิ่งดีนะฮะ คุณผู้ชมไปกันเลยนะตอนนี้ เพื่อนร่วมทีมของเราคนใหม่ เขาก็คือ ใครวะ โรแลนด์โคเกล อาชีพของเขาช่างแม่ง โอเค เราก็จะเข้าไปที่ Your Crew นะฮะ และสิ่งที่เราได้ซื้อมาเมื่อกี้นั่นก็คือ skill cleaning นะฮะ ซึ่งจะทำอะไรได้ skill cleaning ก็คือการกำจัดขี้กองนี้นะฮะ ซึ่งโจรสลัดแน่นอนเวลาออกเรือต้องเกิดการขี้อยู่แล้วนะ เขาทำการกวาดลงทะเลไป skill cleaning ไม่งั้นขี้เต็มเรือแน่นอนเขาบอกนะฮะ เฮ้ยก็ขึ้นไป เข้าไป เข้าไป ดุกดิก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  โอเค ขี้แล้วก็กวาดขี้ไป ไม่กวาดขี้วะ ทำไมหัวหน้าเราถึงไม่กวาดขี้นะ ในเมื่อเราใส่ skill cleaning ให้แล้ว อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ อ๋อ มี TP ไม่พอนะฮะ โอเค ต้องทำการสู้ก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไป World Map ในเมื่อเรามี2คน เราก็สามารถที่จะสู้โจรสลัดคนนี้ได้ ร่องเรือสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ออกเดินทาง โจรสลัดนี่เวลาออกเดินทางเขาจะเกิดการร้องเพลงกันด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม น่าโรแลนเคนเกิลเวล3แล้ว interact จัดการเขาเลยกัปตัน ลุย เฮ้ยโอ้โหมี2คนไหมคราวนี้คลิกขวาจะเป็นการ จัดสั่งให้ลูกเรือเดินและคลิกซ้ายจะเป็นการสั่งให้ กัปตันเดินนะอ้าวมันยิงเราก่อนแล้วฮะตอนนี้โอ้โหเกิดการตีกันนะครับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วตอนนี้ตีโอ้โหชุลมุนฮะตอนนี้ไม่ไหวไว้กลับแล้วกลับ ตาย เฮ้ยมันตายคนนึงมันตายคนนึงเว้ย ไหวไหมทีมเราตายมา แพ้นะคุณผู้ชม เฮ้ยเรามาโหลดกันใหม่ดีกว่า นี่นะข้อดีของเกมนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ เมื่อเราโหลดแมปออกมาแล้ว มีสิทธิ์ที่เมื่อเราล่องเรือไปแล้วจะไม่เจอโจรสลัดคนเดิมนะฮะอาจจะเจอ1คนหรือ2คนก็ได้ ซึ่งถ้าเราเจอ1คนก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะเราจะกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่า เจอกี่คน ถ้า2คนนี้ก็สบายนะฮะหมาหมู่ฮะหมาหมู่หมาหมู่ เข้าใจไหมฮะไปแล้ว โอเค สู้เลยตอนนี้เราเจอ2คนอีกแล้วฮะ จะไหวหรือเปล่านะฮะ จะมาดูกันนะว่าพลังโจมตีของคนนี้เป็นเท่าไหร่ คนนี้จะเน้นในเรื่องวิทนะฮะ HP Regen อ้าว กดอะไรไปวะ ไม่รู้อะ กดได้เด้อ อ๋อใช้ TP ในการเพิ่ม status เอ้าไม่รู้ชิบหายแล้วไง ไปลุย ลุย บูเลยนั่นแหละเปิดก่อนเลยนั่นแหละนั่นแหละ ตีไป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  อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยสู้เขาสู้เขา สู้เขาสมชายสมชายอย่าตายสมชาย ตี ตีสิ นั่นแหละ ตี ตีดิตี ตีมัน ชนะเว้ย ชนะเว้ย โอ้โห เกือบตาย แม่แล้วก็ interact แล้วเปิด chest เอ้ยเหรียญตก เหรียญออกทะเล โอเคฮะเราก็ทำการกลับเรือนะฮะไป ชึบซึ่งตอนนี้เรามี TP เท่าไหร่กันแล้วนะคนนี้4นะฮะ กัปตันเรามี4แล้วเขามี7นะฮะซึ่งเมื่อมี7ปุ๊บเราจะทำอะไรนั่นเอง เราจะใส่อันนี้ให้เขานะชิงคลีนนิ่ง ใช้ TP ไป5นะฮะซึ่งสามารถเขาจะกำจัดขี้ได้ กำจัดขี้โยนขี้ไปโยนไป โอ้โหขี้เต็มเรือ เรียบร้อยตีตีตีอย่างกะตีกอล์ฟนะคุณผู้ชมตีขี้ นะฮะตอนนี้เราก็ทำการ plunder เรือของเขากันนะ1 2 3 <laughs> เราก็จะเดินทางกันต่อ เอ้ย เลือดเต็มหรือยัง เต็มแล้วนะฮะ เดินทางกันต่อเลยนะฮะตอนนี้ ไปที่ไหนกันดีนะฮะ Danger 1 ไปที่เมืองต่อไปกันดีกว่า วันนี้เราสำรวจแล้วสินะ มาเมืองนี้กันนะฮะ ว่าเป็นเมืองอะไร โอเค ออกเดินทางได้ นี่ก็กำจัดขี้ไป โยนขี้ทิ้งไป โอเคนะ เราก็ทำการล่องทะเลออกไป เมืองแห่งนี้ เป็นเมือง อ้าว มาสิ นี่คือร้านอะไร น่าจะเป็นร้านอาวุธกับร้านขายตะขออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ มาดูกันว่าเขาขายอะไร เดี๋ยวผมจะซื้ออาวุธให้เพื่อนเราคนใหม่ของเรานะ ซึ่งก็คือ โรแลนโคเกล อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นร้านขายของนะฮะ ขายของไว้สร้างเรือนะ ซึ่งแน่นอน เราจะซื้อ wood block ชิง 2 3 4 5 wood wall 1 2 3 4 5 6 7 เรียบร้อยฮะ แล้วก็เอาเงิน100 บาทที่เหลือไปซื้ออาวุธนะฮะ มา ว่าเราจะได้แค่ไหนกัน Interact ขวาน Attack 2 นะฮะ แน่นอนเราตังเราพอแล้วก็จะซื้อให้เขากันนะ ไป คราวนี้ เจ้าโรแรนของเราก็จะมีจากคัตลาสของเขาที่ Attack 2 ก็จะเป็น อ้าว ชิบหาย แล้วกูซื้อมาทำไมวะเนี่ย นึกว่าไม่มีอาวุธใส่วะ ก็เลยซื้อ โอ้โห ไม่ไร เดี๋ยวรอจ้างคนเพิ่มก็เอาอันนี้ให้ไปนะ เราก็จะมาทำการ ship setup กันไหม ตอนนี้ เดี๋ยวออกมาก่อน ออกมา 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 กลับ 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 เอ้ย ยังไม่ต้องกลับเรือดิ โอเคนะ ก่อนจบ part นี้นะ เอ้ย ยัง ขอตกแต่งเรือเพิ่มก่อนนะ ไป ตกแต่งเรือ ตกแต่งเรือเพิ่ม เราก็จะใช้เรือที่มีบล็อกเหลืออยู่5บล็อกนะ กับกำแพง7อัน เรือของเราจะเป็นแบบ เรือญี่ปุ่นนะ <laughs> ยังไงวะ อย่างนี้ไงฮะ คุณผู้ชมคอยดู จะให้มันยื่นมาอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ 2 อย่างนี้ฮะ คุณผู้ชม เอ้ย นี่ดู ได้ปะวะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็จะเป็น ชึบ ชึบ เป็นหลังคานะ อย่างนี้ จะสวยปะวะ ไม่รู้ไม่สวยช่างแม่งนะ ไว้งี้แหละฮะ โอเค ซึ่งการตกแต่งก็จะใช้เป็นกำแพงข้างหลังอย่างนี้ โอเค เอ้ย ไม่เอา ไม่ต้องมีกำแพง เป็นรั้วไปเลยดีกว่า อย่างนี้ฮะ เยี่ยม เรือของญี่ปุ่นนะ สมชาย มีหลังคาเท่ๆนะฮะ ไปกันแล้ว ซึ่งเราจะไปบุกเรือ คนต่อไปกันนะ ซึ่งจะเป็นลำสุดท้ายก่อนจบ part นี้ หรือจะไปบุกเกาะ แน่นอนฮะ เกาะก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ เกาะ E Hard เกาะ E Hard หรือว่าเกาะ ออทรายวิวไปเกาะ E Hard แล้วกันนะ E Hard ไอ Hard E Hard <laughs> โอ้ไปกันเลย ตื้อตื้อตื้อ เออตื้อโอ้โหดาวหางดาวหางอธิษฐานอธิษฐาน ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 แล่งเรือแล้วล่องเรือแล้ว level up นะฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้ทำไม ไปเอ้ยขอสำรวจเกาะก่อนฮะ เกาะนี้มีปูฮะ แคมป์ไฟ มีแค่ปูกับแคมป์ไฟนะ สบายแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ มีแค่ปูกับแคมป์ไฟก็สบายเลยสิฮะ ไม่มีชนเผ่าก็สู้ได้อยู่แล้วนะฮะ ขอบอกปู Hey there สมชายสดเหล้า โอเคตอนนี้ ตี ตี เออ แล้วก็ ปูอีกตัวหนึ่ง ตีโอ้ตอนนี้บ้านผมฝนตกนะ โอเคไปแล้ว ต้นกล้วย ต้นกล้วย กด นะฮะ interact นะ โยนกล้วยออกมานะ อาหาร อาหาร เก็บ กล้วยมานะ เก็บ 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 แน่มีกล่องด้วย มีกล่องนี้อย่ารอช้านะคุณผู้ชม เพลงขึ้นแล้ว เป็นเพลง ที่ช่างเข้ากับชีวิตของโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้จริงๆ ไปแล้วตอนนี้ เก็บเหรียญ ตี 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 เออ นั่นแหละ ได้อะไรมาไม่รู้นะ ตีไปก่อนนะ ตีกอง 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 เออ นั่นแหละฮะ มีอะไรอีกวะมีกล่องข้างหลังอีกนะฮะ ตีไปฮะ ตีไปฮะ ตี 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 เออ ได้ของมาแล้วนะตอนนี้ ก็ทำการกลับเรือนะ จบแล้วฮะเกาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ part แรกของการผจญภัยโจรสลัดสมชายผู้ยิ่งใหญ่ กับเกม Pixel Pixery อะไรก็ตามนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับ part ที่2นะฮะ บ๊ายบายฮะ วู้ฮู้โชคดีฮะ บ๊ายบาย